โนเอลครับ ดูลูกดูปู ปูกินอาหารปลา โอ้ยเราอยู่กับธรรมชาติเราเห็นธรรมชาติจริงๆ เขาเอามือเกี่ยว เขาเอา เนี่ยค่ะ เขาเอาไอ้ ก้ามของเขาเนี่ยค่ะ เกี่ยวเอาอาหาร ใส่ปาก โอ้ย เก่งมากเลยดูดูดู ดูลูกนี่พฤติกรรมของเขา โอ้ยเขาเอาตัวรอดได้จริงๆ โอ้ยพระเจ้าทรงสร้างธรรมชาติ เขาอยู่ได้แล้วก็ฉลาดดูสิคะ เขารู้ว่านี่คืออาหาร โอ้โห สุดยอดมากๆเลย เนี่ยค่ะ เราได้อยู่กับธรรมชาติเราได้เห็นจริงๆ ว่า ทุกชีวิตเอาตัวรอด อุ้ย ไอตัวนู้นยิ่งฉลาดกว่าอีกนั่น มันหนีบ เห็นไหมคะ เขาหนีบเฉพาะอาหารปลา นั่นแล้วใส่ปาก โอ้โห อันนี้ฉลาด กว่าอีก ดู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  โอ้โห ฉลาดสุดๆเลย นั่นเอาก้ามหนีบอาหารแล้วก็ใส่ปาก โอ้โห ตัวนี้ฉลาดอีก นั่นน่ะ โอ้ย เราเห็นธรรมชาตินี่เราก็สุดยอดจริงๆ สุดทึ่งเลยค่ะ ดู เขาพยายามที่จะหนีบให้ได้น่าโอ้ยังไม่ได้ เขาได้ไปแล้วสอง นั่น หนีบได้แล้ว เข้าปากไปแล้ว โอ้โห เก่งจังเลยอะ โนเอล เห็นไหมลูก โอ้ยลูกหลานดูสิคะ เห็นไหมคะ ดูเขาฉลาดมากเลย โอ้โห ฉลาดมากเลย ไอ้ตัวนี้ นี่ตัวนี้ก็เหมือนกัน นั่นน่ะ ตัวนี้เขาหนีบแล้ว ตอนแรกเขาตะกุยตะกุยมา นี่ก็เก่ง เห็นไหมคะ หนีบสองมือเลย นั่นน่ะ โอ้โห เห็นจะจะ โอ้โห สุดยอด สุดยอดฉลาด โอ้โห เราเจอสามตัวค่ะนี่โอ้โห ตัวนี้ กำลังหนีบนานนานนานเข้าปากแล้ว ตัวนี้เหมือนกันค่ะ นี่อีกตัวหนึ่ง ไหน โอเค นี่ ตัวนี้ก็กำลังหนีบ นี่กำลังหนีบอาหารใส่ปาก โอ้โห ดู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  โอ้ย ฉลาดสุดๆ โอ้โห นี่แหละไอตัวการที่ตัดต้นข้าวอ่ะ จนข้าวบ้านสวนไม่มีเหลือนี่แหละ นี่แหละเขาละ ไม่รู้มีเป็นร้อยๆเป็นพันๆตัวในนี้ค่ะ เขาตัดต้นข้าวเราเป็นแปลงเนี่ย เป็นแปลงนาใหญ่ๆเนี่ยหมดเกลี้ยงอ่ะ ภายในคืนเดียวน่ะ แสดงว่าเขาเยอะมาก อันนี้น่าจะรุ่นลูก โอ้โห ดูดิ โอ้สุดยอดเก่ง ดูปลา อันนี้ปลาเราหนูปลา ปลาค่ะปลาปุ้ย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 นั่นน่ะ ปลา โอ้โหวันนี้ได้ดูทั้งปูและก็ปลา เพลินค่ะ โอ้โหสุดยอด สุดยอดจริงๆค่ะเพลินจัง นี่แหละแค่นี้ก็เติมเต็มหัวใจแล้วค่ะ <laughs> เราได้เห็นธรรมชาติแบบ ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจดูเราก็ไม่เห็นนะคะเราก็ไม่รู้ว่าการเป็นอยู่ของเขาเป็นยังไง พอเราได้ อยู่กับธรรมชาติแล้วเราก็ตั้งใจศึกษาดูกับเขาเราก็รู้ว่าอ๋อ เขาก็มีชีวิตความเป็นอยู่เอาตัวรอด โอ้โหเยอะมากค่ะนี่ปู เต็มไปหมดเลยค่ะนี่ตรงนี้ก็มีนี่ โอ้โหปู เต็มไปหมดเลย โอ้โหรู้แล้วทีนี้เราต้องมาตามจับเขาแบบนี้แหละ จับง่ายมากเลยหลังจากหว่านอาหารเสร็จโอเค โอเคเลย นี่แหละค่ะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะ โอ้ย ไม่ชัด โอเคสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะค่ะวันนี้วันที่12นะคะเดือน ตุลาคม2565ค่ะ นี่ค่ะบริเวณ แปลงนาข้าวของบ้านสวนทรงรักนะคะ ที่เราเอาปลาลงมาเพื่อที่จะ เลี้ยงปลาแทนข้าวค่ะนี่ค่ะ ปลาของเราก็ เริ่มโตแล้วค่ะ นี่ค่ะอากาศเย็นมากๆค่ะ นี่ค่ะธงชาติ ไทยธงชาติเบลเยียม เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะลมเย็นมากๆค่ะ ซูมไม่ได้โอเค นี่ค่ะ อากาศสุดยอดมาก ลมเย็นแบบว่า ชื่นใจค่ะเห็นไหมคะธงชาติ ไทยกับธงชาติเบลเยียมว้าวโบกสะบัด พริ้วสวยสวยงามค่ะ ลมหนาวเริ่มมาอีกแล้วค่ะ หลังจากน้ำเต็มล้นตอนนี้ก็น้ำก็ลดแล้วค่ะ ฤดู การเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะเป็นฤดูหนาวมาแล้ว นี่ค่ะ โหได้ยินไหมคะ เสียงลมค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะต้นไม้เนี่ย พริ้วสะบัดนี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นแปลง ข้าวของเราค่ะ ข้าวของเราเหลือแค่นี้แหละค่ะที่ ไม่โดนปูกินเนี่ยค่ะเหลือประมาณตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เหลือไม่กี่กอค่ะ ก็สวยค่ะเหลือแค่ไหนก็แค่นั้นแหละ ธรรมชาตินี่ค่ะเราอยู่ได้ เราอยู่กับธรรมชาติได้ค่ะนี่ แล้วน้องก็ตั้งท้องแล้วค่ะ นี่ค่ะตั้งท้องแล้วบางต้นก็ออกรวงค่ะ นี่ค่ะไรเบอรี่นี่น้องออกรวงแล้วค่ะ ต้นนี้ค่ะอาจจะแข็งแรงกว่าเพื่อนมั้งคะนี่ค่ะเขาออกรวงแล้ว นี่ก็ออกรวงค่ะนู่นเห็นไหมคะ พริ้วสวยสวยงามค่ะ นี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็ ทุกที่แปลงข้าวก็จะเป็น ข้าวตั้งท้องแล้วค่ะน้องจะออกรวงแล้วค่ะ ฤดูกาล ปลายฝนต้นหนาว ข้าวตั้งท้องน้องออกรวงค่ะ เราอยู่กับธรรมชาติเราก็ได้ชื่นชมแบบนี้แหละค่ะ เราได้รู้แม้กระทั่งฤดูกาลที่ต้นไม้ ต้นข้าว จะตั้งท้องจะออกรวงตอนไหนอะไรยังไงเนี่ยค่ะ ช่วงเดือนตุลาคมก็นี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ โหอากาศสุดยอดสวยค่ะ เย็นสบายมากๆเลย ว้าว นี่ค่ะโอ้โหดูต้นไม้สิคะ โอ้โห คุณสามีอยู่ที่บ้าน นี่ค่ะ อากาศดีมากๆค่ะ เดี๋ยวไหนๆก็ถ่ายวิดีโอแล้วค่ะเดินชม เลาะตรงนี้ไปหน่อย เห็นไหมคะหญ้าเรา หญ้าสูงเต็มไปหมดเลยค่ะ หญ้ายาวมากค่ะ นี่ค่ะต้นข้าวตรงนี้ก็มีหนึ่งกอใหญ่ๆนี่ค่ะกบของเราก็ นี่ค่ะ กบที่เราเอามาเลี้ยงเป็น แม่พันธุ์ค่ะ อู้ อู้ กระโดด อุ๊บอุ๊บอุ๊บนี่ค่ะเดี๋ยวต้องเอาของออกให้เขา เนี่ยค่ะตัวใหญ่มากเลยค่ะอ้วน อ้วนค่ะน้องอ้วนปุ๊บปุ๊บ นะคะโอ้มีอยู่ตัวหนึ่งตาย เดี๋ยวต้องจับออกค่ะ นี่ค่ะกบ ตาเอ๋ ทานอาหารลูก มีอยู่ตัวเดียวค่ะตายแล้ว นี่ค่ะ มีอยู่ประมาณ 30-40 ตัวค่ะ นี่ค่ะ ก็ธรรมชาติ น้ำเต็มไปหมดเลยค่ะ น้ำกำลังลดแล้ว โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชมค่ะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ต้นไม้บางบ้านเราหมดแล้วค่ะโอเคขอบคุณค่ะ